นานแห่งอพอลโลและดาฟนีเรื่องราวทางตำนานในวันนี้จะขอกล่าวถึงตำนานของอพอลโลและดาฟนี อพอลโลโอรสแห่งซุสทรงเป็นเทพเจ้าแห่งดนตรีกวีนิพนธ์ศิลปะและดวงอาทิตย์ทรงเป็นนักธนูผู้ทรงพลังและมักถูกพรรณนาว่าเป็นชายหนุ่มรูปงามผู้สง่างามพร้อมด้วยพิณหรือคันธนูทองคำคู่กาย เราพบกับพระองค์ในช่วงหลังเหตุการณ์น้ำท่วมโลกหลังจากที่มีการสร้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ขึ้นใหม่และหลังจากที่โลกได้ให้กำเนิดสัตว์นานาชนิดทั้งสายพันธุ์โบราณและสายพันธุ์ใหม่บางชนิดก็น่าสยดสยองน่าสะพรึงกลัวใหญ่โตและทรงพลังจนทำให้โลกตกอยู่ในความหวาดกลัวหนึ่งในนั้นคือไพทอนไพทอนงูยักษ์ผู้อำมหิตที่มีขนาดใหญ่ราวกับภูเขาซึ่งได้สังหารผู้คนไปมากมาย อพอลโลทรงช่วยโลกให้พ้นจากสัตว์ร้ายที่น่าสะพรึงกลัวนั้นด้วยการสังหารมันด้วยลูกธนูของพระองค์และเพื่อไม่ให้กาลเวลาลบเลือนความทรงจำในวีรกรรมอันทรงเกียรติครั้งนี้อพอลโลจึงได้จัดตั้งการแข่งขันอันศักดิ์สิทธิ์ขึ้นซึ่งคล้ายกับการแข่งขันโอลิมปิกและขนานนามว่าการแข่งขันไพเทียนไพเทียนเกมตามชื่อของงูยักษ์ตัวนั้นผู้ชนะในการแข่งขันจะได้รับมงกุฎที่ทำจากกิ่งไม้ชนิดต่างๆเพราะในเวลานั้นต้นลอเรลซึ่งเป็นไม้พุ่มเขียวชอุ่มตลอดปีและเป็นสัญลักษณ์แห่งเกียรติยศยังไม่ถือกำเนิดขึ้น ในช่วงเทศกาลหนึ่งอพอลโลผู้เหนื่อยล้าจากบทเพลงเกียรติยศและงานเลี้ยงได้ปลีกตัวออกมาจากงานเพียงลำพังด้วยความครุ่นคิดพระองค์ทรงเดินเล่นเข้าไปในป่าจนกระทั่งได้พบกับเด็กน้อยคนหนึ่งที่กำลังยิ้มแย้มแอบซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางกิ่งไม้ในมือของเด็กคนนั้นถือคันธนูอยู่อพอลโลหยุดชะงักและจำเด็กคนนั้นได้ทันทีแล้วทรงพระสนออกมาเพราะเด็กคนนั้นคืออีออสเอโรสเทพเจ้าตัวน้อยแห่งความรักแต่อพอลโลกลับดูแคลนอันตรายที่เด็กคนนี้สามารถก่อขึ้นได้ อีออสคือเทพผู้มีปีกแห่งความรักทางกาย ความปรารถนาและความหลงใหลมักถูกวาดภาพเป็นชายหนุ่มรูปงามหรือเด็กชายที่เอาแต่ใจพร้อมด้วยคันธนูและลูกธนูคู่ใจ อพอลโลทรงนึกสนุกและเยาะเย้ยอีออสเพราะพระองค์ทรงใช้ธนูสังหารสัตว์ร้ายและได้รับเกียรติยศมากมายในขณะที่เทพตัวน้อยอย่างอีออสทำได้เพียงจุดไฟในหัวใจที่อ่อนไหวหรือทำได้แค่ยิงใส่เด็กหนุ่มเด็กสาวเท่านั้น แต่เมื่อถูกยั่วยุด้วยความโอหังของอพอลโล อีออสจึงแสดงความกล้าหาญออกมาว่า ใช่คันธนูของท่านอาจทรงพลังต่อสัตว์ร้าย แต่พลังของข้ามีอำนาจเหนือท่านและเหนือเทพทุกองค์ และหากสัตว์ร้ายต่ำต้อยกว่าเทพเจ้าเพียงใด ท่านก็ต่ำต้อยกว่าข้าเพียงนั้น ท่านจะต้องชดใช้ให้กับความภาคภูมิใจของท่าน อีออสบินขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างรวดเร็ว และหยิบลูกธนูสองดอกที่มีฤทธิ์ตรงข้ามกันออกมาจากซอง ดอกหนึ่งทำจากทองคำซึ่งจะกระตุ้นให้เกิดความรักอีกดอกทำจากตะกั่วซึ่งจะผลักไสและทำให้ความรักกลายเป็นความเย็นชา เขายิงลูกธนูทองคำปักเข้าที่หัวใจของอพอลโล จุดไฟแห่งความปรารถนาให้ลุกโชน หลังจากความเจ็บปวดเพียงชั่วครู่ จากนั้นเขาได้ชี้ให้เทพเจ้ามองเห็นหญิงสาวสวยคนหนึ่งที่กำลังเดินอยู่เพียงลำพัง แล้วจึงยิงลูกธนูตะกั่วใส่เธอทำให้หัวใจของเธอกระด้างเย็นชาและไม่สามารถรักใครได้ เธอมีนามว่าดาฟนี่เป็นนิมแห่งสายน้ำหญิงสาวผู้สวยงามและสง่างามในตำนาน ผู้เป็นจิตวิญญาณแห่งธรรมชาติ เธอเป็นธิดาของเทพแห่งแม่น้ำพีนีอัส เปเนอุส เธอได้ถวายตัวรักษาความบริสุทธิ์ต่อเทพี ไดอาน่า ธิดาของซุส และน้องสาวฝาแฝดของอพอลโล เทพีแห่งการล่าสัตว์ และป่าไม้ผู้ปกป้องสตรี และผู้บริสุทธิ์ ดาฟนี่เชกเช่นเดียวกับไดอาน่า เธอหลีกเลี่ยงผู้ชายและมีความสุขกับการรักษาพรหมจรรย์ ชอบที่จะออกล่าสัตว์ในป่าลึก อพอลโลทรงหลงใหลในความงามของนิมสาว ทั้งผมสีทอง ใบหน้าทุกส่วนความอ่อนหวานของริมฝีปาก และท่วงท่าอันสง่างามแต่ที่สำคัญที่สุดคือ หัวใจของพระองค์เริ่มหล่อเลี้ยงด้วยความหวังแผดเผาด้วยไฟแห่งรักที่ลุกโชนอยู่ในทรวงอก แดฟนีรู้สึกตัวว่าถูกเทพเจ้าผู้สง่างามจ้องมอง แต่เนื่องจากหัวใจของเธอตรงกันข้ามกับความปรารถนาของเขา เธอจึงวิ่งหนีไปทันที แต่อพอลโลก็ว่องไวไม่แพ้กัน พระองค์ทรงไล่ตามเธอและตรัสด้วยคำอ้อนวอนอันอ่อนหวาน แต่ก็ไม่สามารถทำให้เธอหยุดได้ อย่าหนีเลยยอดหญิงผู้เลอโฉม พระองค์ตรัส อย่าหนีความสุขที่อาจเป็นของเราทั้งคู่เลย ข้าไม่ใช่อริศัตรู มันถูกแล้วที่จะหนีจากผู้ที่มุ่งร้าย แต่ไม่ใช่จากผู้ที่ตามหาเจ้าด้วยความรัก จงหันหน้าและหัวใจของเจ้ามาทางข้าเถิด เจ้าไม่รู้หรอกว่ากำลังหนีใครข้าไม่ใช่มนุษย์เดินดิน แต่ข้าเป็นเทพแห่งสวงสวรรค์ อพอลโลพยายามปลอบโยนเธออย่างไร้ผลด้วยการเปิดเผยฐานะความเป็นเทพของพระองค์ แต่ยิ่งพระองค์อ้อนวอนแดฟนี่ก็ยิ่งวิ่งหนีด้วยความหวาดกลัว ยิ่งความเจ็บปวดของพระองค์พรั่งพรูออกมา เธอก็ยิ่งห่างไกลออกไป และพระองค์ก็ไม่สามารถเข้าใกล้เธอได้เลย ในที่สุดอพอลโลก็ตระหนักว่าเธอไม่ต้องการรับฟัง พระองค์จึงเงียบลงและเฝ้ามองเธอต่อไป และพบว่าเธอยิ่งดูสวยงามขึ้นขณะที่กำลังวิ่ง ยามที่ลมพัดผ่านอาภรณ์ให้แนบกาย หรือเผยให้เห็นร่างบางเป็นระยะ และอากาศที่ปะทะหน้าทำให้ผมของเธอปลิวสยายราวกับรัศมีล้อมรอบศีรษะ อพอลโลจึงไล่ตามและแดฟนี่ก็วิ่งหนี ฝ่ายหนึ่งขับเคลื่อนด้วยความรัก อีกฝ่ายด้วยความกลัว อพอลโลเริ่มว่องไวและดื้อรั้นมากขึ้น ลมหายใจของพระองค์เป่ารดเส้นผมของนิมสาวที่เริ่มเหนื่อยล้า พละกำลังของเธอเริ่มหมดสิ้นลง ในตอนนั้นเอง แดฟนี่มองไปที่แม่น้ำพินีอัสด้วยความหวาดกลัว ร้องไห้และกล่าวว่า ท่านพ่อหากเป็นความจริงที่แม่น้ำมีพลังแห่งเทพ โปรดช่วยลูกด้วย ทันใดนั้นก่อนที่อพอลโลจะคว้าตัวเธอไว้ได้ ร่างกายของเธอก็แข็งทื่อและเริ่มเปลี่ยนแปลงไป เท้ากลายเป็นรากร่างกายถูกปกคลุมด้วยเปลือกไม้ และแขนกลายเป็นกิ่งก้านของต้นลอเรล เส้นผมสีทองกลายเป็นใบไม้สีเขียวที่สั่นไหวตามสายลม มีเพียงใบหน้าที่ยังคงความสง่างามไว้จนถึงยอดไม้ใหม่นี้ และยังคงมีความรุ่งโรจน์อันสงบสงบที่ทำให้อพอลโลยังคงรักเธอต่อไป เทพเจ้าทรงสัมผัสเธอ และรู้สึกว่าภายใต้เปลือกไม้นั้น หัวใจที่ยังมีชีวิตยังคงสั่นไหว พระองค์ทรงโอบกอดลำต้นนั้นไว้ราวกับยังเป็นร่างมนุษย์ และจุมพิตเธอแต่ต้นไม้นั้นหลบเลี่ยงจุมพิตนั้นจึงว่างเปล่าอพอลโลจึงตรัสกับเธอว่าต้นไม้อันสูงส่งและควรค่าแก่การยกย่อง ในเมื่อข้ามีอาจได้เจ้ามาเป็นคู่ครองตามความปรารถนา เจ้าจักเป็นต้นไม้ของข้าคันธนูพิน และศีรษะของข้าจะถูกประดับด้วยกิ่งก้านของเจ้า และด้วยเหตุนี้ลอเรลจึงกลายเป็นพืชศักดิ์สิทธิ์ของอพอลโล มงกุฎลอเรลถูกใช้เพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้ยิ่งใหญ่ เป็นสัญลักษณ์แห่งเกียรติยศความรุ่งโรจน์และสติปัญญา โดยจะสวมวางบนศีรษะของกวีนักกีฬาและแม่ทัพผู้มีชัยชนะ อีออสคือตัวละครสำคัญของเรื่อง และในขณะเดียวกันก็เป็นบุคคลที่น่าฉงนในตำนานเทพปกรณัมโดยทั่วไปต้นกำเนิดของเขาไม่ได้ถูกกำหนดไว้อย่างชัดเจน ตามความเชื่อบางสายเขาคือเทพดั้งเดิมที่เกิดมาพร้อมกับการเริ่มต้นของจักรวาล ในขณะที่คนอื่นๆ เชื่อว่าเขาปรากฏตัวในภายหลังในฐานะโอรสของแอฟโรไดที ความไม่แน่นอนเกี่ยวกับการกำเนิดนี้ทำให้เกิดคำถามแรกขึ้นทันทีว่าความรักเกิดขึ้นก่อนหรือหลังความปรารถนาทางกาย นักวิชาการส่วนใหญ่เชื่อว่าสัญชาตญาณทางเพศเกิดขึ้นก่อน และความรักจะพัฒนาขึ้นในภายหลัง ประหนึ่งวิวัฒนาการของความปรารถนา ในทางกลับกันฝ่ายที่มองว่าอีออสคือการแสดงออกเริ่มแรกของความรัก ซึ่งเป็นแรงผลักดันพื้นฐานที่ให้กำเนิดการดำรงอยู่ กลับเป็นเพียงคนกลุ่มน้อย ดิฉันมองว่าทุกสิ่งมีจุดเริ่มต้นจากความรัก ทุกอย่างถูกขับเคลื่อนด้วยความรัก และมุ่งไปสู่ความรัก และในที่สุดทุกสิ่งจะกลับคืนสู่ความรักไม่ช้าก็เร็ว ในมุมมองนี้บทเรียนที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งจากตัวละครอีออสคือ ไม่มีใครสามารถภูมิคุ้มกันต่อความรักได้ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือแม้แต่เทพเจ้า ไม่มีใครสามารถหนีพ้นลูกธนูของอีออสได้ แม้แต่อพอลโลผู้ทรงพลังและรุ่งโรจน์ก็ยังถูกทิ่มแทงและกลายเป็นผู้ที่เปราะบาง พลวัตนี้ให้ข้อคิดแก่เราเป็นบทเรียนแรก นั่นคือเราไม่ควรล้อเล่นกับความรักเหมือนที่อพอลโลทำกับอีออสด้วยการยั่วยุ ในทางตรงกันข้าม เราควรปฏิบัติต่อความรู้สึกของผู้อื่นด้วยความระมัดระวัง ความเคารพ และความรับผิดชอบ เพราะลูกธนูดอกเดียวกันที่ถูกยิงออกไปด้วยความคึกคะนอง อาจหวนกลับมาทำร้ายเราเองในวันใดวันหนึ่ง และอาจนำพาเราไปสู่ความรักที่ไม่สมหวัง เมื่อลูกธนูของคิวปิดปักลง มันสร้างความเจ็บปวด นี่คือรายละเอียดเชิงสัญลักษณ์ และความเจ็บปวดนี้สามารถตีความได้สองทาง ประการแรกคือลางบอกเหตุ ความเจ็บปวดในตอนเริ่มแรกเตือนให้เรารู้ว่า เราไม่มีทางรู้เลยว่าความรักนั้นจะได้รับการตอบสนองหรือไม่ อพอลโลได้สัมผัสเรื่องนี้อย่างลึกซึ้ง เมื่อพระองค์รักแดฟนี่อย่างสุดหัวใจ แต่กลับไม่สามารถครอบครองเธอได้ จนถึงขั้นที่ความคับข้องใจและสิ้นหวังของแดฟนี่บีบให้เธอต้องขอความช่วยเหลือจากบิดาให้สาปเธอเป็นต้นลอเรล เพื่อหนีจากพระองค์ โศกนาฏกรรมของความรักนี้สอนว่าความทุกข์ระทมในรักนั้นเจ็บปวด และไม่มีใครได้รับข้อยกเว้นแม้แต่ผู้ที่พยายามหนีจากมัน ความหมายที่สองเกี่ยวข้องกับธรรมชาติของความรักเอง นั่นคือตัวแทนของความทุกข์ยากในรักที่จะต้องมาถึงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในขณะที่ถูกยิงความเจ็บปวดก็เกิดขึ้นแล้ว เพราะความรักไม่ได้ประกอบด้วยความสุข ความสง่างาม และวันคืนที่สดใสเท่านั้น แต่มันยังประกอบไปด้วยการเสียสละ การรอคอยความเปราะบาง และการละทิ้ง ความรักนั้นงดงาม เพราะมันคือการให้แก่คนที่เรารัก และเป็นของขวัญชิ้นนี้เองที่มีทั้งน้ำหนักและความงาม มีทั้งขึ้นและลงที่จะทำให้เรามีชีวิตชีวา มีสติ และเหนือสิ่งอื่นใดคือมีความสุขอย่างลึกซึ้งในที่สุด บทเรียนอีกประการหนึ่งคือการต่อสู้ระหว่างความปรารถนากับความบริสุทธิ์ ซึ่งเตือนใจเราไม่ให้ถูกครอบงำด้วยอารมณ์ชั่ววูบและสัญชาตญาณดิบที่หลอกลวงธรรมชาติอันสมดุลและมีเหตุผลของเรา ความเติมเต็มที่แท้จริงจะพบได้ในความบริสุทธิ์ของความรัก ดังที่แสดงออกผ่านพรหมจรรย์ของแอร์ดอฟอนี หรือในบางครั้งแสดงออกผ่านความรักในชีวิตคู่ ครอบครัวและมิตรภาพผ่านการมอบตัวตนให้แก่ผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน สัญชาตญาณดั้งเดิมที่ฉับฉวยและไม่มั่นคงนี้ผลักดันให้อพอลโลมีความปรารถนาที่จะครอบครองแอร์ดอฟอนีอย่างเห็นแก่ตัว ซึ่งไม่มีความเกี่ยวข้องกับความบริสุทธิ์ของรักแท้ แต่เป็นเพียงแรงขับทางเพศเพื่อตัวเองเท่านั้น โดยที่พระองค์ไม่สนเลยว่าจะสร้างความเจ็บปวดให้กับแอร์ดอฟอนีผู้เป็นที่รัก ดังนั้นมันจึงสอนเราถึงความไม่จีรังของกามารมณ์และความลวงตาของการครอบครอง อ้อมกอดสุดท้ายของอพอลโลที่โอบกอดไม่ใช่ร่างของคนรัก แต่เป็นไม้ที่แข็งกระด้างของต้นลอเรนต้นใหม่ คือภาพสัญลักษณ์ที่ทรงพลัง มันถ่ายทอดความผิดหวังที่ตามมาจากการวิ่งไล่ตามความสุขที่ฉาบฉวย หรือเป้าหมายที่เพ้อฝัน อพอลโลผู้เชื่อว่าสามารถได้สิ่งที่ต้องการผ่านความเหนือกว่าทางเทวภาพ กลับพบเพียงความว่างเปล่าซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความสูญเปล่าที่เกิดจากความปรารถนาที่มืดบอด ตำนานนี้สอนเราว่าการไล่ตามสิ่งล่อใจอย่างไร้สติ ไม่เพียงแต่นำไปสู่การสูญเสียสิ่งที่ปรารถนาเท่านั้น แต่ยังนำไปสู่การสูญเสียความสามัคคีภายในใจของตนเองด้วย ความพยายามที่จะยึดครองสิ่งที่มีธรรมชาติเป็นอิสระ และไม่อาจเอื้อมถึง จะนำมาซึ่งความคับข้องใจอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในขณะเดียวกันการกลายร่างของดาฟนีคือตัวแทนของความดีงามที่หลีกหนีจากกับดักของความปรารถนา และเป็นสีเขียวชอุ่มตลอดกาลเช่นเดียวกับต้นลอเรล ตำนานของอพอลโลและดาฟนีได้เป็นแรงบันดาลใจให้ศิลปินมากมาย สร้างสรรค์ผลงานในหลากหลายสาขา ไม่ว่าจะเป็นงานประติมากรรมภาพเขียนจิตรกรรมฝาผนังและโอเปร่า ในบรรดาผลงานเหล่านั้นสิ่งที่วิเศษมหัศจรรย์ซับซ้อนลึกซึ้งและเป็นที่นิยมที่สุดอย่างแน่นอน คือกลุ่มประติมากรรมของจานโลเรนโซ แบนินี เจียนโลเรนโซ เบนินี ศิลปินชาวอิตาลีในชื่ออพอลโลและดาฟนีซึ่งสลักขึ้นระหว่างปีคศ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสอง ถึง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า ประติมากรผู้นี้ได้จับช่วงเวลาที่ดราม่าที่สุดของเรื่องราว นั่นคือจุดสูงสุดของการกลายร่างของดาฟนีให้กลายเป็นต้นลอเรล อพอลโลที่กำลังวิ่งมาด้วยความเร็วสูงสุด ทำได้เพียงสัมผัสนิมสาวเพียงแผ่วเบา ในขณะที่เธอพยายามหนีจากการไล่ตามอย่างสุดกำลังจนต้องหยุดชะงักและโน้มตัวไปข้างหน้า ในวินาทีเดียวกันนั้น ร่างกายของเธอก็หยุดตอบสนอง เท้ากลายเป็นรากเปลือกไม้ เริ่มห่อหุ้มลำตัวนิ้วมือที่เหยียดขึ้นไปบนท้องฟ้ากลายเป็นกิ่งลอเรล และแม้แต่เส้นผมก็กลายเป็นใบไม้อันพริ้วไหว ใบหน้าของดาฟนี่ที่อ้าปากค้างเผยให้เห็นทั้งความหวาดกลัวที่ถูกตามจนทันและความโล่งใจที่การกลายร่างกำลังช่วยชีวิตเธอไว้ ส่วนอพอลโลกลับแสดงสีหน้าของความประหลาดใจและผิดหวัง พระองค์คิดว่าจะคว้าตัวเธอไว้ได้ แต่กลับสัมผัสได้เพียงเปลือกไม้ของต้นไม้ในอนาคต กลุ่มประติมากรรมทั้งหมดอบอวลไปด้วยความเคลื่อนไหวที่ลื่นไหลราวกับละคร และการสลักหินอ่อนที่แสดงพื้นผิวที่หลากหลายอย่างไม่น่าเชื่อ ทั้งความอ่อนนุ่มของผิวพรรณความขรุขระของเปลือกไม้ ความพริ้วเบาของใบไม้และเส้นผม พลังของฉากนี้ถูกขับเน้นด้วยการเล่นแสงและทักษะทางเทคนิคอันยอดเยี่ยม เปลี่ยนหินแข็งให้กลายเป็นเรื่องราวที่มีชีวิต ซึ่งการกระทำดูเหมือนจะดำเนินต่อไป แม้จะล่วงเลยช่วงเวลาที่ถูกสลักไว้ก็ตาม